สภาพของคนนอนดึก สิบโมงเช้าสลบเลย <laughs> กว่าจะสลบก็รื้อบ้านให้แม่ได้เก็บนะ กลัวแม่จะว่าง น้องปื้มรับฉันก็จะมาเตรียมกับข้าวไว้ให้เด็กๆตอนเย็นนะ กับข้าวบ้านนี้กินตอนเย็นแต่ต้องทำตอนกลางวันนะ <laughs> จะมาเข้าครัวห้าโมงหกโมงเย็นเหมือนบ้านอื่นไม่ได้นะบ้านฉันอะตอนเย็นงานทุกอย่างต้องเสร็จรอนั่งอยู่กับลูกเป็นประมุขประธานให้ลูก <laughs> ปิดเทอมไม่ใช่ว่าฉันจะสบายนะหนักกว่าเดิมอีก <laughs> เพราะเรียนว่ายน้ำก็ต้องเรียนทุกวันเพิ่มเวลาขึ้นมาอีกช่วงอยู่บ้านนี่คือไม่ได้พักเลยฉันนะ <laughs> น้องปิมกำลังชอบหมูยอทอดบอกแม่ว่าแม่แม่ตอนเย็นหนูจะกินหมูยอทอดอีกนะแม่ก็เลยต้องทำไว้ให้เขาฉันก็เลยถามอีกว่าแล้วหนูจะเอาผัดวุ้นเส้นอีกไหม <laughs> กินหลายวันแล้วนะพวกเธอผัดวุ้นเส้นนะถามแบบชี้ทางนะพวกเธอ พอน้องปิมบอกว่าเอาค่ะแม่ฉันก็จัดให้เลยพวกเธอในระหว่างที่ฉันทำกับข้าวนะน้องปลื้มก็นอนหลับใช่ไหมฉันเก็บบ้านเสร็จฉันต้องรีบมาอย่างที่พวกเธอเห็นเลยไม่มีเวลาจะนั่งจะนอนเล่นหรอกนะ <laughs> เสร็จจากกับข้าวลูกใช่ไหมฉันก็หิวเป็นอยู่นะพวกเธอ <laughs> ต้องรีบล้างกระทะมาทำกับข้าวให้ตัวเองต่อผัดกะเพราหมูที่ฉันแช่ช่องฟิตไว้หลายปีแล้ว <laughs> ในคลิปพวกเธออาจจะเห็นว่าแป๊บเดียวได้สามเมนูใช่ไหมในเรื่องจริงมันก็เผื่อจะเสร็จนะพวกเธอไหนฉันจะต้องไปล้างกระทะมาเปลี่ยนแล้วมาผัดอยู่อย่างนั้นนะสามรอบอะ <laughs> ทำเสร็จก็ว่าจะนั่งกินข้าวแบบสบายใจสักหน่อยมันก็ไม่มีอะไรเป็นอย่างที่คิดไว้หรอกพวกเธอ <laughs> ประมาณแบบคนเรามันไม่ได้สมหวังอย่างที่คิดนะ <laughs> น้องปื้มตื่นร้องไห้แล้วพวกเธออยากจะกินนมแม่น่ะตื่นมาพูดเลยปื้มจะกินนมแม่ฉันก็บอกว่ารอแม่แป๊บนึงเนี่ยอย่างที่พวกเธอเห็นเลยเดินออกมาตามแม่น่ะตื่นมาต้องได้กินนมไม่งั้นงอแงทั้งวันน่ะกินนมเสร็จฉันก็พาน้องปื้มมากินข้าวก่อนจะไปรับพี่ปิมเริ่มอารมณ์ดีขึ้นมาแล้วตอนแรกเขาก็บอกว่าปื้มไม่กินฉันก็เลยบอกว่านี่ไงโดนัทโดนัทหมูยอ <laughs> กับผัดเส้นนะโดนัทหมูยอเหรอแม่ <laughs> ก็ถึงกินนะพวกเธอบางวันก็กินดีนะบางวันเมนูเดิมก็บอกไม่กินไม่ชอบ <laughs> แป๊บเดียวบ่ายสองฉันต้องออกมารับพี่ปิมที่โรงเรียนพอเจอหน้าแม่แม่แม่เพื่อนให้เยลลี่หนูด้วย <laughs> แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวเอาไปกินที่รถอยากชิมมากไม่ยอมคนพี่ก็หนูอยากกินตอนนี้เลยแม่แกะให้หนูหน่อย <laughs> คนน้องก็ซื้อโดนัทไฟแดงมาไงตอนมานะกลับมายังไม่จบนะพูดเรื่องเยลลี่แม่แม่ถ้าหนูไปเที่ยวสงกรานต์อ่ะหนูจะซื้อเยลลี่อันนี้ไปฝากเพื่อนด้วยนะ <laughs> อารมณ์ค้างจากเยลลี่อ่ะพวกเธอน้องปริมอ่ะมาถึงก็กินข้าวเลยมีเวลาพักแค่หนึ่งชั่วโมงแล้วต้องไปเรียนว่ายน้ำต่อนะน้องปริมอ่ะพวกเธอสระว่ายน้ำไม่แดดละห้าโมงเย็นแม่ก็พาแว้นมอไซค์มาเหมือนเดิมบอกน้องปื้มปื้มมาขึ้นหลังพี่ <laughs> พี่ปิมลงสระว่ายน้ำกับครูเสร็จแม่กับน้องปื้มก็ไปหาอะไรกินก่อนแต่ก็ซื้อมาฝากน้องปิมด้วยอยู่แหละเพราะเวลาขึ้นจากสระนี่โหยหิวมากนะว่ายหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีไม่หยุดเนาะพวกเธอถ้าเป็นฉันฉันก็ทำไม่ได้หรอก <laughs> เพราะฉันทำไม่ได้แหละฉันก็เลยอยากให้ลูกฉันทำได้นะพวกเธอเวลาไปเที่ยวก็จะได้ไม่ต้องห่วงเขามากน้องปลื้มแผนกกองเชียร์กินไม่หยุด <laughs> ป้าป้าที่พาลูกๆไปเรียนว่ายน้ำเขาก็บอกว่าให้น้องปลื้มลงเล่นสระเลยฉันก็เลยบอกไปว่ายังไม่กล้าให้ลงหรอกเดี๋ยวติดใจ <laughs> ถ้าได้ลงครั้งหนึ่งแล้วนะครั้งสองครั้งสามก็ต้องตามมานะฉันว่านะพวกเธอ <laughs> ฉันก็เลยยังไม่เคยพาน้องปลื้มลงนอกจากไปเที่ยวอ่ะถึงได้ลงสระว่ายน้ำอ่ะน้องปิมว่ายน้ำขึ้นมาแวะมาบอกแม่ด้วยแม่แม่ว่ายน้ำเสร็จครูมีช็อกโกแลตจะให้หนูด้วย <laughs> ถ้าครูบอกว่ามีขนมมาฝากแบบนี้นะมีพลังขึ้นมาเลยนะน้องปริม <laughs> ไปดูน้องปริมว่ายน้ำแล้วนะพวกเธอ ครับ